นไงวะพี่แม่งผมเล่นแม่งไม่เคยแรงกับเขาเลยแต่ว่าวินแม่งเสือกอยู่ 100% อะจะรั่ว
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เล่นสามตา
เอาแล้วเอาแล้ว ฮีโร่ปูดปูดเอ้ยไม่ใช่ฮีโร่แปลก
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ฮีโร่ปูดปูดเจ๊ หน้าปูดเลย ความสาวสร้างของวะดิ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ผมนะ ฮะ เอาอีหยัง
ๆฮีโร่ ปูดเราเล่นตัวอะไรดีเกมนี้เราได้ป่าดอะ ซาต้าป่าไปน้อง
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
ทำหนึ่งเดี๋ยวทีมก็ด่ากู มันตัวอะไรเดี๋ยวว่า อ๋อย น้องเล่นอ๋อย
แป๊บนึง
เล่นอ๋อยแล้วกัน
กรงเล็บมังกร
กรงเล็บมังกร
เอาอีกแล้ว
อยากลองจับดูไหมล่ะ
เหลืออีก10 วินาที
นี่ฟินิกซ์ป่าเหรอ เอ๊ะ การเมืองการเมืองไม่เอาไม่เอาไม่เอา เออ เฮียดูเฮียได้ ฮาเนี่ย
ฉันจะเล่นทุกวันนี้เหี้ยมีนหมึกปะเนี่ยแต่ทำไมโล่ม่วงวะเสมอเปล่า
มันน่าจะเป็น หมึกแหละ มั้ง
ใช่แล้วครับผม
ฉันจะเลิกดูหนังโป๊ทุกวันนะ
ดูมันเอาฮิวมาก็
เฮ้ยหมึกมันเอาฮิวมาเฮ้ยแรงนี้เขาเล่นแปลกๆเว้ย
เกมนี้แย่
เน้นทำหยอด
สายโยนาระ เปียวอ่ะพี่เราชนะแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ชนะเลยปะ ชนะเลยปะ โอเคน้อง AFK ไปเลย
บอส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 มันเล่นมันอัพสกิลไหนนะ
ฉีกให้เป็น
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ช่างมันอัพหนึ่งไม่ไม่เสร็จ
ขนมนี่สำหรับไอริ อยากให้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ
ล่างเอาเฟิร์สได้ปะ เคลียร์รีบเคลียร์คลิปเลยพี่ไปเติมน้อง
ไปนะ
รีบเคลียร์เลยรีบเคลียร์เลยรีบเคลียร์เลยเดินเลยเดินเลยเดินเลยข้างล่างอะ
นี่นะล่ะ เล่นเลยเล่นหน้านะเล่นหน้านะเดี๋ยวตันป้อมให้
สองปะสองปะ เต็มน้อง
ตันป้อมให้เอาเลยเอาเลย
รอฮะ
ตัว
ดีมาก
ติดได้ครับไหลต่อยาวๆมือครับ
ผมรอตัวเองอยู่นะ
เอาแม่งจริงไอ้เหี้ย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 กูเดินก่อนล้ม
ไปเลย
พอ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 แล้วน้องพอแล้ว
เอาก่อนก็ได้พอพอ
อย่าให้กูอดไม่ไหวเด้อ
เฮ้ยบูบูบูดึงบูพี่หน่อยดึงบูพี่หน่อย
ตามก่อนตาม มันไม่เอาหรอกไม่กล้าเข้า
โอเค
ผมไม่มีสู้เลยพี่
ตาม เข้ามันเข้ามันก็ตายอ่ะ เดี๋ยวรอป่ามาค่อยได้บนทีเดียวก็ได้ใจเย็นนะอย่าเพิ่งอันนี้กัน
ไม่ว่ายังไง ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ
เวฟกลางชนนะครับ
เออทำไมน้องๆพอเกมตึงกันจังวะ
เวฟกลางชนนะ จีจีนั่น
เฮ้ยเฮ้ย ตายปั๊บ
จีจีนั่นน่ะ
อืม
ไอ้มาไอ้อ้อยอ้อยมาทันปะผมเดี๋ยวผมฟิกเล่นให้
เออ ทันอยู่ครับทันอยู่
มามา
คนเล่นปะล่ะ เดียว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 
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
อันนี้มั่วอันนี้มั่วอันนี้มั่วมานะหมด
หาเล่นอยู่หาเล่นอยู่
ตีไปเติมมาแล้วพี่
เอ้ยมันอันนี้ไปแล้วนะ
กำลังเข้ากลาง
ตายครับตายตาย อายาใครไปอายาใครไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยแปลกแปลกแปลก
แต่เมื่อก่อนในป้าโลอ่ะ
ให้ผมไปเติมปะหรือว่ามันดาเอง
เอ้ยมันเห็นมันเห็นมันเห็นน้องสวนได้ปะ เฮ้ย
อดีอดีมันกิ้งไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย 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 ยังไงมันอะ
เย็นก็ได้นะอย่าเพิ่งรีบเล่นไปเวฟก่อนก็ได้
ทาจิเหรอ
มังกรปะ
มังกรหน่อยครับมังกรหน่อย
เจ้าหมอนั่นเอาแต่บ่นอะไรไม่รู้เรื่อง
เอ้ยผมเข้าให้
นี่นะท่านนี้ก็ได้
ได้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  ได้ได้ได้
ฉันพร้อมแล้ว
เติมอยู่นะมาเติมอยู่นะ
โอ้ยยา
รอผมเล่นให้ก็ได้
อยากเอาให้ถอดนะ
ดีเลยมาเติมหน่อยได้ปะ
สวยสวย
ดูเมก้าหน่อยดูเมก้าหน่อย
โล
เอาเนี่ย
ดูเมก้าหน่อยว่า
จะเป็นศัตรู
สี่มันน่าจะไปเติมนะก็มันว้าไป
อ๋อมีเลสไอ้สัตว์เอ้ย
คิดผิดซะแล้ว
เดินไม่ออก
แล้วมันไม่ว้า
แต่นั้นก็ได้ใจเย็นใจเย็นพอ
อยากได้ยอนแบบพี่ได้แม่งได้ปะหมันไส้ว่ะ
เข้าได้นะมาดิถ้าจะได้อะ
เกิดนะมันเกิดนะ
ย่า เอาล่ะ ไปกันเลย
เดี๋ยวนั่งเขาหน่อยเพื่อน
เฮ้ยโอเมก้า
เจ๋ง
โอเมก้าโอเมก้า
กราบพอดี
เอ้
เอ้า
มันมีแผลแบบพี่
ยโหลดไม่ได้เฮียติด
เนี่ยกูคิดว่าฮายาคอได้แต่เห็นฮายาวาร์ปไม่เข้าอะดิ
ผมยังไม่ได้ข้ออะไรเลยนะ
ฟังผิดคนไง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยยอนแต่ง 40 นะ
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ากรงเล็บของฉันคมแค่ไหน
มีเลสเฉยๆหรอกเดี๋ยวใจเย็นฆ่ามันได้เราแค่ยอนตัวเดียวอะ
เฮ้ย เฮ้ยตอนสี่เหรอ
รอเล่นพร้อมกันอะรอเล่นผมพร้อมกันอะ
ล่างสองล่างสอง
แต่เพิ่งเสียเลือดกันอะ เล่นไฟเลยไม่เสียเลือด
ผมไปไม่ได้นะปิดเวฟม่วง กลางสองบนสอง
กลาง
ป้อม
สี่ไปเติม
เปิดได้ปะ
เลนกลางของเราถูกโจมตี
ก่อนนะ
ใจเย็นนะใจเย็น
ระวังสี่ไปเติมกลางนะพี่
ป้อมเลนดาของเราถูกโจมตี
มาก็ได้นะครับ จีได้อย่างงี้
An enemy has been defeated.
ไป
Double kill.
สี่หายเด้อ
ทำไม damage ผมแม่งเบาจังวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูตีตั้งนานแม่งลาดกูไอ้สัส
ล่างเอาป้อมครับล่างเอาป้อมล่างเอาป้อม
โอเคครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไอริ อยากให้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ
สวย
โว้ย
มันน่าดันอยู่กลาง สี่หายได้
ไปก็ได้นะอย่าไปสนใจมันก็ขอเคลียร์กลางก่อนนะแล้วก็บนค่อยได้ทีเดียว
ระวังบน
เหรอเจ้าหมอนั่น
ได้ฟอร์ยูก็อยู่
เอ้ยค่อยเคลียร์กลาง
ไม่รู้เรื่อง
สี่ล่างสี่ล่างล่างสอง
ไปมันก็ได้
เข้าโบปะข้างล่างสองตัว
ตามมันมา รอป่ามารอป่ามาก็เอาป้อมบนอะ
แล้วผมไล่นะ
เจ๋ง
ตีบูอยู่ปะ
เฮ้ยตรงกลางหน่อยกลางเล่นอยู่
เฮ้ยดูดู
มันเปิดอันตีกลางไปแล้วเอ้ยเอาบนก็ได้นะ
ดู
บนอ่ะบนอ่ะ
ปิดจีนะ
ไปเด้อไม่เล่นได้ปะ มันมีฟิกอยู่
ไม่มาเอายอนอ่ะยอนอยู่บนตัวเดียวเนี่ยโดดๆเลยเนี่ย
สโลว์ไม่สโลว์ให้ ผมผลักให้ ฟิกฟิกฟิก
ยับไป
ไม่ที่แปลกๆว่ะ
ผมเล่นให้
กูเจ็บจัด
อุ้ย โดมได้เลย
เฮ้ยโดนฟินิกซ์หมดปะนะ
ระวังเด้อ
เรียบร้อย
เฮ้ยสวน
สวน
โอ้โห
มันยกยังยกยัง
ผมไม่น่าเข้าต่อเลยวะ
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ากรงเล็บของฉันคมแค่ไหน
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยนิดเดียว
เฮ้ย ไม่ตายเฉย
เล่นเหลือหนึ่ง
พยายามมามังกรเนี่ยครับ
ตัวกูจะมี damage กี่โมงวะเย็ดแม่
ระวังขวา
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เมดมันเลยอ่ะ
อ้าว หมด
ผมเคลียร์ล่างได้ละ
เป็นบนได้นะยอนอ่ะ
ไหนใครอยากลองบ้าง
ยอนอยู่นี่ยอนอยู่นี่
ผมไม่ได้ไปเติมนะ
ปล่อยไปปล่อยไปก็ได้ปล่อยไปก็ได้ กลางเยอะกลางเยอะกลางเยอะใจเย็นๆมันทำเวฟมันลงแค่ล่างแล้วก็มา
ดันไม่ได้ฟินิกเดินด้วย ไม่ได้เดิน
ปิดยอดนะได้แบบ
ขนมนี่สำหรับไอริ
ไม่มีคน
อยากให้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ
ไม่มีเห็นว่ะ
กลางกลางกลางไอโซนเอากลางหน่อย
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
โอเคมันเล่นโบอยู่ ตีป้อมได้ปะ มันเล่นโบอยู่ไม่มีใครไปเคลียร์
Team has destroyed
ไปอยู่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 
ตัว
Defeated.
เป็นแล้วอุ้ยเล็กเกินนะพี่
เฮ้ยเขาสวยนะ
An ally has been defeated.
อะไรทำอะไรได้
เฮ้ย
น้อย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have
ยังไม่มีฟิกว่ะ
enemy. An ally has been defeated.
ลังเลจัด
ไปโดนแล้ว
จุนไม่โชว์อ่ะพี่จุนไม่โชว์อ่ะเพื่อนทำไว้ให้แล้วพี่จุนไม่โชว์อ่ะจบแล้วผิดหวังว่ะ
ไม่มีฟิกไม่พอจะได้
เล่นไม่เป็น ไอ้เหี้ยเล่นได้ที่ไหนเลย
ไม่ว่ายังไง
พี่จุนมองตาไม่รู้ใจเลย
ฉันจะต้องตามหาแม่ให้
เฮียเข้าไม่ถึงถ้ามันไม่มีฟิกให้กูไหล
อย่างนี้ไม่ผ่านนะ
ไอ้เหี้ยเคลียร์คีปหมดแล้วกูจะไหลไหนไป
ไม่ไหวนะอ้อยผมคิดว่าไม่ไหวนะ
กูไม่ได้
ใช่ปะ
กรงเล็บฉัน
เคลียร์กูไม่ได้เคลียร์กูไม่รู้เรื่อง
เอ้ย ขี่ทำนี่อะไรวะน่ะ
รู้สาห์รอคีปแบบเซอร์ไพรส์เท่
ไม่เซอร์ไพรส์แล้วเมื่อกี้
ทำเลนข้างหน่อยครับ ลงมาทำเลนข้างหน่อย
ๆโอเคโอเคเดี๋ยวผมไป
เปิด ไม่หันเต่า
ก่อนนาทีได้เลยได้
เฮ้ยอย่า
เอ้ย
เล่นนะ
ใจเย็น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 มุมไม่ดีมุมไม่ดีอ่ะมุมไม่ดีอ่ะ
อย่านะอย่านะ
เอ๊ะขึ้นได้อยู่
แต่มันเสียกิ้งไปแล้วนะมาปิดหน่อยดิเพื่อนทุกท่าน
เฮ้ย
อ๋อ
มาลูกอีห่าเนี่ย
ถอย
ปิดหน่อยปิดหน่อย
พอแล้ว เอ๊ะผมเล่น เตหมดเตหมด
ยิงไปแล้วมันยิงไปแล้ว
เฮ้ยเหี้ยหลุด
ที่หนึ่งได้เคลียร์บท
แล้วบากิ้งไปแล้วอะไรอะไรเลย
เฮ้ยเรื่องนี้เลย
มาดูกันว่ากรงเล็บคู่นี้จะเก็บได้อีกกี่คน มังกรฟาดฟัน
Your team has destroyed a tower.
กลางได้ป่ะกลางได้ป่ะเดี๋ยวตามบอลให้
ผมรีนะ
พี่ดาร์คครับ
ฉีกให้เป็น
มาดาร์คนะ
Your team has destroyed a tower.
แต่ทำเอาได้นะ
กรงเล็บฉันพร้อมแล้ว หืมไหนใครอยากลองบ้าง
พี่หนึ่งลงกลาง
รอผมมีครบทุกอย่างนะเดี๋ยวผมเปิดให้ชิลเลยขอแค่อย่าโดนหมึกสาดอะ เดี๋ยวผมเปิดให้ชิลเลยปล่อยล่างมาก็ได้เพื่อน เพื่อนทำล่างนี่มา เอาซองบัฟใช่ไหม
มันน่าจะอยู่บนน่ะ
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
ตรงเรียงบน
ทำ
เฮ้ย
ไปแล้วมาเล่นได้ปะเฮ้ย
ตายวะสองตัว
ล่างอะล่างอะ
โอ้
ต้องไปปิดแล้วต้องไปเอาให้เพื่อนแล้ว นี่กับพี่นี่
ฟินิกอะในพุ่มอะเห็นปะ อ้าวเหี้ยหาย
ไม่อยู่
ฟินิกโลมากอะ ในพุ่ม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  เอ้ยไม่เข้าอะ
ปิดกันสองคนได้อยู่ใช่ปะ
วัด เอ๋ด้วย
เฮ้ยเล่นก่อน ดึงมาได้ปะ ไม่น่าได้
An ally has been defeated.
ผลักซ้ายผลักขวาผลักซ้ายผลักขวาอยู่ไอ้สัตว์ ไปเพื่อนเอาบนไป
Your team has destroyed a tower.
สี่น่าอยู่เอล อยู่พุ่มหน้า
มันสตีนแต่ไหนเฮียย้อน
จะเป็นศัตรูกับฉันเหรอ
เดี๋ยวกู
คิดผิดซะ แล้ว
Your team has destroyed a tower.
มังกรฟาดฟัน
ถอยมามังกรได้นะถอยมามังกรได้บัฟหมดอะ
โอเค
ดูโบะหน่อยดูโบะหน่อย
ดู
An enemy has
เล่นต่อได้นะเล่นต่อได้นะ
ผมวิ่งไล่ยอนอยู่ ยอนตีไปละ
ไหนใครอยากลองบ้าง
เฮ้ย
แม่งเอ้ยเอาแม่งดิโอ้ยกวนส้นตีนที่หายแม่ง
ตาย ยังไม่ตาย
ไฟนี้ชนะแล้ว
เสือกรอดอีกไอ้สัตว์
Double kill.
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วกูไม่ตายได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
แม่ง รอดไปก็รอดไป
คลิปกลางมานะได้ได้นะได้ได้นะคลิปกลางมาเล่นเลย
เพิ่ง รู้ประโยชน์ของตัวไอ้เหี้ย
แล้วผมตีกลาง
จบดีมันจบดีเอาเฮียแม่งจริงดิสัตว์
ก่อน ผมตีนี่
Your team has destroyed a tower.
แม่ง
ตาย
มีคนเคย ไม่ตาย
You have been defeated.
ไอ้เหี้ยเพิ่งรู้ประโยชน์ของตัวเหี้ยโบเนี่ย
ติ
พี่จุนไม่เอาอะไรเลยพี่จุนไม่เอาอะไรเลยจบแล้ว
ไม่เอาเฮียเลย
ไม่เอาอะไรเลยอ่ะ